สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม มาครับมา มื้อนี้กับบ่าวบาทมีเมนูเด็ดมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวบาทว่าสิเฮ็ดไก่ใต้น้ำสู่พี่น้องกินนะครับเด้อ สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็วันที่ 14 มีนาคม 2568 นะครับผม ไปลุ้นกันเลยครับ เมนูนี้บ่าวบาทสิมีขั้นตอนการเฮ็ดแบบใดนะครับผม ไป นี่ครับ ไก่ของบ่าวบาทที่เตรียมมานะครับเด้อ ไก่ชนบักอย่างดีแหละครับพี่น้อง สิ่งแรกก็คือถอนขนไก่ก่อนครับพี่น้อง ถอนทำความสะอาดให้เรียบร้อย ค่อยนำมาลนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลนไก่ครับผม ลนไก่ ลนแล้วก็สิได้ไปสับทำความสะอาด อบไอน้ำครับผม
ซื้อป่นมาไว้ได้หูหลงกินป่น โอ้ย ซื้อป่นมาไว้แล้วก็ซื้อผัดไทยมากินอีก กูจะเป็นผู้บ้ากูเองเนาะ มันก็เปิดตู้เห็นป่น เอ้ย ซื้อป่นมาไว้ ป่นแห้ง ลงมาเปิดตู้
น้ำมันยุ่ยๆ เลยพี่น้อง น้ำมันเยิ้มเลยครับ ไก่ตัวนี้ ลนขนหน่อยเพิ่นก่อนครับ ขนหน่อยเพิ่นอยากสิหลายแน่อยู่ บ่ต่ำกว่าสี่น้ำเด้อครับพี่น้อง ไก่ชนบ่าวบาทเองครับ นี่แม่ไก่ชน ช่วงนี้ก็สิวุ่นๆ นะครับ รถกับข้าวก็แล่นผ่านหลายคันครับพี่น้อง สองคันแหละ มันเยิ้มให้ก็เป็ดเทศเลยครับ
ซื้อป่นไว้ลงไปซื้อไข่ต้มมา แต่พอมาเปิดตู้ก็เห็นฮอดป่น ไปซื้อตั้งแต่เช้า มันบาป
ดูกันยาวๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ตั้งแต่เริ่มจนจบนะครับ วิธีการทำ ช่วงขาช่วงหัวบ่าวบาทก็สิบ่เอาดอกครับ ตัดทิ้งออกหมดครับพี่น้อง สิเอาแต่ช่วงบ่าวบาทมักกินช่วงใดก็สิเอาช่วงนั้นครับ มันเยิ้มเหมือนเป็ดเลย น่าสิได้ที่เลยแหละครับผมว่า เดี๋ยวผมสิเอาไปทำความสะอาดก่อนเด้อครับ ไปสับเป็นชิ้นเป็นชิ้น เพื่อจะได้มาทำเมนูอาหารสู่พี่น้องกินครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกท่านนะครับผม บ่าวบาสสาวน้อยรายงานตัวครับ สวัสดีวันที่ 14 มีนาคม 2568 นะครับผม มาครับ มาครับ มื้อนี้มีเมนูเด็ดมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าครับผมนี่ อันนี้เป็นเนื้อไก่นะครับผม บ่าวบาสเดี๋ยวเอาไก่มาแต่นาพ่อบ่าวบาสพุ้นละครับ หนึ่งตัวนะครับ เป็นไก่แม่ครับผม นี่ครับ น้ำมันเยิ้มให้กว่าเนื้อเป็ดเด้อครับนี่พี่น้อง บ่าวบาสว่าสิมาเฮ็ดไก่ใต้น้ำสู่พี่น้องกินครับผม เนื้อเพิ่นกะแบบ อุ้ย เนื้องามแฮงพี่น้อง มาครับ เบิ่งไอ้เครื่องเคียงเพิ่นครับผม อันนี้เป็นใบกะเพรานะครับ เตรียมไว้สองกำใหญ่ๆ เลยครับ ล้างทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยครับผม อันนี้ก็จะขาดไม่ได้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพร้อมกับพริกหัวหอมกระเทียมนะครับผม จัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ มาครับพี่น้อง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ไปลงมือทำเมนูอาหารจานเด็ดได้เลยครับผม ไปลุ้นกันเลยนะครับ มาครับพี่น้อง ลงมือตำเครื่องกันเลยครับ ครบเครื่องเรื่องสมุนไพรนะครับผม สมุนไพรไทยเฮานี่นะครับ มีหยังก็เก็บมาใส่ได้ทุกอย่างครับพี่น้อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ขมิ้น จัดเต็มครับ แต่ก็สิใช้เวลาเติบแน่อยู่ครับพี่น้อง เพราะว่าเครื่องเพิ่นก็อยากสิตำยากแน่อยู่เด้อครับ เบิ่งกันไปยาวๆ ครับ EP นี่ก็สิแซ่บแน่แหละครับพี่น้อง เพราะว่าใช้เวลาทำนานมาก ตั้งแต่หลกขนไก่ใช้เวลาเป็นชั่วโมงแล้วพี่น้อง กินข้าวเที่ยงคือเก่าแล้วครับ ข้าวเช้านี่ ครับพี่น้อง มาเบิ่งวิธีการทำไก่ใต้น้ำสไตล์บ่าวบาสกันเลยนะครับ มาครับมา สิ่งแรกขาดไม่ได้ครับ เนื้อไก่ที่เราเตรียมไว้ทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยครับผม ใส่ไปในหม้อครับ เนื้อสดเนื้อเด้ง แต่ไม่ใช่หมูเด้งนะจ๊ะ มาครับพี่น้อง อี ที่เด็ดครับ ที่เด็ดมา เดี๋ยวพี่น้องสิแนมบ่เห็น นี่ครับ นี่ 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 ที่เด็ดเขาอยู่หม่องนี้นะครับ เครื่องครัวนี่ เครื่องครัวสมุนไพรไทยนี่ ใส่ไปเลยครับ คลิปอาจจะยาวก็อย่าว่ากันนะครับ เพื่อจะได้เห็นกับการทำที่แบบรู้ลึกครับผม นี่พี่น้อง โดยรวมนี่แหละครับ โดยรวม เดี๋ยวบ่าวบาทจะได้ปรุงเครื่องไปเลยครับ ผงนัวครับ ผงนัว หลายขนาดเลยครับ อุปกรณ์เพิ่น ตามด้วยผงรสดี ใส่ไปพี่น้อง ใส่หยังอีกล่ะ ใส่น้ำปลานำแน่ครับ เพิ่มความเค็ม ขาดบ่ได้ก็คือบักขามเปียกพี่น้อง เน้นเปรี้ยวเนี่ยเนาะ สาวน้อยเนาะ นี่ครับ บักขามเปียกโอะๆ เลยครับนี่ มักแน่อยู่ดอกครับ ถ้าว่าเปรี้ยวๆ นี่ บ่าวบาทก็มักแน่อยู่ พี่น้องมีหยังก็ใส่ๆ ไปครับนี่ ใส่ไปเลยครับ ให้แต่ดับคาวดับกลิ่นคาวของไก่ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้แต่มันแซ่บ สูตรไผสูตรมันบ่ว่ากันครับ นี่ มีอะไรก็ใส่ๆ ไป ใบกะเพราใส่ไปเลยครับ ที่ใส่ไปเลยก็เพราะว่า จะทำให้ไก่ที่เราเฮ็ดไก่ใต้น้ำนี่ครับ แบบว่าเฮาบ่อยากให้มันขาดตอนครับ คือใส่ไปเลย เวลาเพิ่นเกิดการเดือดการเคี่ยวของเพิ่นนี่ ความเผ็ดร้อนของใบกะเพราก็สิได้ซึมเข้าเนื้อไก่ครับผม แล้วก็สิเฮ็ดให้ไก่ของเฮานี่แซ่บขึ้นครับ ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งไปนำกันอีกครับ ไปพี่น้อง นำไปสู่เตาเลยครับ ตั้งหม้อเป็นที่เรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งกันสามสี่น้ำพุ้นละครับ อันนี้ก็สิเป็นน้ำแรกเด้อครับเด้อ รอดูกันยาวๆ ครับ เพราะว่าไก่ชนเพิ่นก็สิมีความเหนียวแหน่เด้อครับเด้อ น้ำที่ 3 แล้วนะครับ พร้อมขึ้นโต๊ะแล้วครับ ไก่ใต้น้ำสไตล์บ่าวบาสครับ ไปลุ้นกันในโต๊ะอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อุ้ย หอมแสบแฮงครับพี่น้อง ตับเน้นๆ ครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไก่ใต้น้ำสไตล์บ่าวบาส แสบๆ หอมๆ เลยครับพี่น้อง เครื่องเน้นๆ จัดเต็มทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรไทย สมุนไพรริมรั้ว อยู่ในเมนูนี้หมดเลยนะครับผม เมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของอีสานสายเลาะ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบาสสาวหน่อยขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ